สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิงตู้เย็น 2 ประตูขนาด 10.8 คิวอินเวอร์เตอร์ของยี่ห้อ Samsung ที่เป็นระบบ All Around Cooling ครับ บานประตูสแตนเลสดีไซน์เรียบหรูทันสมัย หม่องจับเปิดปิดประตูก็สวยงาม อยู่ด้านหน้าตรงกลางระหว่างใต้ประตูบน และก็บนประตูล่างครับ ไปเบิงช่องแช่แข็งของช่องด้านบนกันครับ ด้านในก็มีขนาดที่กว้างอยู่นะครับ หรือถ้าหากอยากได้กว้างกว่านี้ หรือต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บของแช่แข็ง ก็สามารถเคลื่อนย้ายที่ทำน้ำแข็งออกมาก็ได้ครับ พื้นที่ของช่องแช่แข็งของเฮาก็จะกว้างขึ้น และก็จัดเก็บของได้หลายขึ้นกว่าเก่านำครับ ถ้าของแช่แข็งของเฮาบ่หลาย อยากเฮ็ดน้ำแข็งกินเอง กล่องเฮ็ดน้ำแข็งตัวนี้ก็สามารถผลิตน้ำแข็งได้เทื่อละ 28 ก้อนครับ ยามเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วก็สามารถบิดลงมาเก็บไว้ที่ถาดเก็บน้ำแข็งด้านล่างจนเต็มเลยก็ได้ครับ ที่สำคัญรุ่นนี้เป็นระบบ No Frost สามารถป้องกันน้ำแข็งจับภายในบ่ต้องเสียเวลาในการละลายน้ำแข็งเฮ็ดให้น้ำแข็งที่เฮาผลิตขึ้นมาบ่จับติดกันเป็นพวง แยกก้อนไผก้อนมัน และก็อาหารสดที่เฮาเก็บไว้ก็บ่เสียรสชาตินำครับ เนื่องจากมันบ่มีน้ำแข็งเกาะที่อาหารสดที่เฮาแช่ไว้ครับ ด้านในก็มีชั้นวางคั่นกลางให้อันนึงสามารถถอดล้างได้ครับ ช่องกระจายลมเย็นมีอยู่5ช่อง มีแต่ช่องใหญ่ๆครับ เรื่องความเย็นบ่ต้องกังวลเลยครับ สามารถเย็นทั่วถึงทั้งช่องแช่แข็งแน่นอน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลื่อนปิดเปิดช่องลมระหว่างช่องด้านบนกับช่องด้านล่างครับ ถ้าปรับให้อยู่ตรงกลางช่องลมก็จะเปิดครึ่งหนึ่งครับ ลมก็จะกระจายลงตู้ด้านล่างได้บ่หลายปานใดครับ ถ้าอยากให้ลมเย็นกระจายลงไปตู้ด้านล่างเต็มที่ก็ปรับเลื่อนมาด้านซ้ายมือสุดเลยครับ แต่ถ้าเฮาเลื่อนไปทางขวาสุดก็จะเป็นการปิดช่องลม เหลือไว้แค่ช่องนิดเดียวครับ ช่องด้านล่างก็จะบ่มีความเย็น จะมีความเย็นเฉพาะแต่ช่องด้านบนอย่างเดียวครับ การที่เหลือช่องลมไว้นิดนึง เพื่อเป็นการรักษากลิ่นอับ และก็แบคทีเรียของช่องด้านล่างไว้ซื่อๆครับ ชั้นวางที่ฝาประตูก็มีอยู่2ชั้นครับ บัดทีนี้เราไปเบิ่งช่องแช่เย็นด้านล่างกันครับ ไฟส่องสว่างกับเป็นหลอด LED ครับ มีชั้นวางที่เป็นกระจกนิรภัย หนา แข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง150กิโลเลยครับ รุ่นนี้มีให้3ชั้น สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ครับ แต่รุ่นนี้จะบ่มีช่องแช่เย็นจัดนะครับ เพราะว่าถูกออกแบบมาให้เน้นความจุ และก็สามารถแช่ของได้หลายมากกว่ารุ่นที่มีช่องแช่เย็นจัดครับ แต่ถ้าผู้ใดอยากเอาของสดมาเก็บไว้ถ้าเฮ็ดอาหาร ก็สามารถเอามาแช่ได้คือกันครับ โดยการเอาใส่กล่องฝาซิปล็อก การเก็บแบบนี้เฮ็ดให้เก็บได้หลายกว่ารุ่นที่มีช่องแช่เย็นจัด บ่เปื้อนบ่เลอะเทอะ และก็บ่มีกลิ่นนำครับ ช่องกระจายความเย็นมีทั้งเบิด8ช่อง และก็มีแต่รูใหญ่ๆครับ โดยบ่ต้องกังวลเรื่องความเย็นเย็นบ่ทั่วถึงได้เลยครับ โต๊ะปรับอุณหภูมิก็จะเป็นลูกบิดแบบมือหมุนครับ มีเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ครับ เบอร์ 1 เย็นน้อยที่สุด ส่วนเบอร์ 6 ก็จะเย็นหลายที่สุดครับ ถ้าเย็นแบบพอดีพอดีก็จะอยู่ที่เบอร์ 4 ครับ สามารถปรับได้ตามความต้องการของเฮาได้เลยครับ ถ้าผู้ใดเปิดประตูบ่อยๆ หรือว่ามักเย็นๆก็เลือกเบอร์ 5 หรือว่าเบอร์ 6 ได้เลยครับ รุ่นนี้ก็จะมีโตขจัดกลิ่นให้นำด้วยครับ เป็นผงถ่านกัมมันต์ สามารถขจัดกลิ่นและก็ดูดซับกลิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตก็เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เลยเฮ็ดให้ตามขอบตู้เย็นต่างๆบ่มีเศษกาวซิลิโคนเปื้อนเลอะเทอะเลยนะครับเฮ็ดให้งานออกมาสวยเนียบมากๆครับ ส่วนระบบการทำความเย็นก็เป็นระบบ All Around Cooling ครับ เป็นการทำงานจากคอยล์เย็นที่มีอยู่ในช่องแช่แข็งด้านบน และก็ใช้พัดลมหนึ่งโตกระจายความเย็นจากด้านบนลงด้านล่าง เลยเฮ็ดให้เย็นได้อย่างทั่วถึง เพราะว่ามีช่องกระจายความเย็นที่ใหญ่และก็หลายครอบคลุมทุกจุดในตู้เย็น ช่องด้านบน 5 ช่อง ด้านล่าง 8 ช่อง อุณหภูมิก็เลยคงที่ยิ่งขึ้น และก็เย็นเร็วขึ้นกว่าเก่าหลังจากเปิดประตูและก็ปิดประตูครับ เสียงก็เบาลงด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ที่สามารถลดรอบเพิ่มรอบความเร็วของคอมเพรสเซอร์โดยอัตโนมัติ ตามความต้องการในการทำความเย็น พร้อมยังควบคุมไปถึงแรงดันไฟฟ้าที่บ่เสถียรที่อาจเป็นอันตรายต่อคอมเพรสเซอร์ และก็อุปกรณ์อื่นๆ ได้ต่ำสุด 115 โวลต์ และก็ได้สูงสุดถึง 300 โวลต์ครับ ซึ่งเทคโนโลยีดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ของ Samsung ได้รับการรับรองจากสถาบัน VDE จากประเทศเยอรมนีมาแล้วครับ ว่าสามารถทำความเย็นได้ยอดเยี่ยม และก็ใช้งานได้ยาวนานถึง 21 ปีเฮ็ดให้ตู้เย็นของตู้เย็น Samsung มีความเงียบ แข็งแรง ทนทาน และก็ประหยัดไฟมากๆครับ ชั้นวางที่ฝาประตูก็มีอยู่ 3 ชั้นครับ บน กลาง ล่าง ตรงกลางมี 2 ส่วนสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ครับ มีถาดใส่ไข่ให้ครับ 2 ถาด ถาดละ 6 หลุม แต่ละชั้นก็มีขนาดที่ใหญ่และก็กว้างมากๆครับ ขอบยางประตูก็หนามากๆครับ เก็บความเย็นได้ดี และก็บ่เฮ็ดให้ประตูเปิดเอง สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ครับ กล่องเก็บผักก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆครับ ฉลากประหยัดไฟเบอร์5ได้1ดาวครับ ค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ 1,742 บาทต่อปี การรับประกันก็จะเป็นฟรีค่าแรงค่าอะไหล่1ปี คอมเพรสเซอร์รับประกัน 10 ปี ส่วนบริการหลังการขายก็จะเป็นการโทร call center 1282 ตลอด 24 ชั่วโมงบ่มีมื้อหยุดจักมื้อเลยครับ ถ้าบ่สะดวกโทรก็จะเป็นการแชทเป็นข้อความ หรือว่าจะวิดีโอคอลขอความช่วยเหลือแบบเห็นหน้าก็ได้คือกันครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ